สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Harvest Town นะฮะ อันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วที่เรา กลับมา อยู่ที่บ้าน ไม่ได้ออกไปทำงาน ที่อื่นนะฮะ เรายังอยู่ต่อที่บ้านเรา วันนี้ เราก็ รดน้ำหอมแดงอย่างที่เราทำเป็นปกติ วันนี้มีภารกิจที่เราต้อง เอ่อหาพวกไม้นะครับมาอัปเกรด ศูนย์โลจิสติก แต่เราต้องมา รดน้ำต้นไม้ก่อน ในเกม Harvest Moon ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมัน มันจะมีแบบว่าอัปเกรด skill แล้วเวลาเรา รดน้ำเนี่ยเราจะเหมือนกดสาดทีเดียวแล้วมัน ลดให้หมดเลยนะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ก่อนผมชอบเล่นมากเลย ได้เล่นนานแล้ว ตั้งแต่ ตอนอยู่มหนึ่งมสองนี่แหละที่เล่น โอ้ต้นไม้ต้นไหนก็มีแต่นกออกมา นี่เราเราทำลาย ทำลายบ้านของ นก ผมนี่ชอบมีปัญหากับลิ้นตัวเองนะ ชอบพูดแบบว่า บางทีมันก็เติมคำไปเองอะ อันนี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะฮะ เพราะว่าปกติก็เป็นคนไม่ค่อยพูด เลยอาจจะไม่ ไม่ชินกระต่าย ขาดอะไรเขาขาดหิน เดี๋ยวเดี๋ยวพลังงานเราหมดเดี๋ยวเราขอ ดื่มนมเพื่อให้ ร่างกายกลับมามีเรี่ยวมีแรงเหมือนเดิม จะได้ทำงานต่อได้ เอาละฮะเดี๋ยวเราไป โขกสับหิน เอาก้อนใหญ่นี่ทุบไม่ได้เหรอ อ๋อต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องไปอัปเกรด เอ่อ ไอ เรียกอะไรนะเนี่ยเดี๋ยวนะ อีเตอร์อีเตอร์อ๋อ เราต้องไปอัปเกรดอีเตอร์ โห ต้องการหินสี่สิบอัน บ้าไปแล้ว ขุดจนมือด้านเลยนะเนี่ย ทุบจนมือด้านเลยอะ โอ้โห จะหมดอันนี้แล้วนะเนี่ย หมดสวนแล้วแล้วนะ ให้ครบแล้ว เราต้องไปหา ไปหาสตีฟ ที่ทิศเหนือของหมู่บ้านนะฮะ เจอกระรอกด้วย แค่นี้ใครอะ แอนดี้รีดนะฮะ แอนดี้รีดเหมือน โอเคฮะ แอนดี้รีด นี่คือ อืม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเรา เรายังดูไม่ได้นะครับว่าเขาชอบอะไร ต้องเลเวลเก้า ค่าชื่นชอบ เก้า เพื่อปลดล็อก ไม่ใช่เลเวลเก้าด้วย ต้องเป็นค่าชื่นชอบ เก็บผลไม้ เอาไว้ขาย มีฟาร์มม้าด้วยอ่ะ ไม่ใช่ฟาร์มม้า เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ บ้านที่เลี้ยงม้า เอาไว้ม้าแข่ง สักครู่นะครับ โอเคครับผมเราสร้างศูนย์กลางโลจิสติกเสร็จเรียบร้อย ภารกิจเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราต้องไปติดตั้งที่บ้านเรานะฮะ เราได้แล้ว เดี๋ยวเราให้ ไม่ใช่ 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 เอา อัปเกรด อ๋อกำลังว่าจะให้ผลไม้กับสตีฟนะฮะ เดี๋ยวขอคุยกับสตีฟอีกนิดนึง สตีฟ สตีฟ สตีฟอะไรนะ เฮ้ย ภารกิจที่เรารอคอย ช่วงเวลาที่เรารอคอย อะไรอะ เราจะอัปเกรดบ้านนะฮะ เราต้องไปขุดหิน ขุดฟาง ขุดไม้ ตัดไม้ ไม่ใช่ขุดไม้ พลังงานจะหมดอีกแล้ว กินนมครับผม กินนมอีกรอบหนึ่ง เหลือแค่ไม้กับหินนะที่เรายังต้องใช้อีกเยอะ โอ้ ตรงนี้คือป่าอุดมสมบูรณ์มาก ต้นไม้เยอะ นกก็มี ผีเสื้อก็เยอะ โอ้โห อยากฟังเสียงซาวเกมไหม เดี๋ยวเร่งเสียงขึ้นให้ เสียงนกร้อง โอ้โห เป็นไงฮะ เสียงจากต้นไม้ ฉับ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 เอาแรงจะหมดอีกแล้ว ทำไมอ่อนแออย่างนี้เนี่ย โอ้ย โอ้เสียงตัดไม้ สมจริงนะ เหมือนเลยอ่ะ ครบแล้วเอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมาหาหิน เก็บผลไม้ก่อนดีกว่า ผลไม้เยอะดี ไม่มีดอกไม้เลยอะ อยากเอาดอกไม้ไปให้สาวๆ อยากได้ดอกไม้อะ เสียงนกบิน เดี๋ยวเราไปหาหิน ยี่สิบก้อน เดี๋ยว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 เก็บก่อน ผลไม้ ผลไม้ ที่ไหนมีดอกไม้วะเนี่ย อยากได้ดอกไม้อ่ะ เก็บอีก เฮ้ย ได้ได้ได้โอ้โห นี่ คนเต้นแอโรบิกกันเต็มเลย วันนั้นเราให้อะไร ลูลูวะ ให้เชอรี่ไหม เดี๋ยวรอบนี้เราให้ลองให้ บลูเบอร์รี่ดูนะฮะ เหมือนเธอจะไม่ค่อยชอบ จูเลีย อเลน เฮ้ย เธอคนนี้ชอบ อ่า บลูเบอร์รี่ คุณป้า คุณป้าก็ชอบ อุ๊ย เจสซี่ มอริส เรียกเราซะ น่ารักเลย เรียกท่าน คุณป้า คนนี้อะ เราให้ไม่ได้ โอเค เราให้ไปแล้วเมื่อเช้าเราลืม ไปหาหินต่อ ได้ข่าวว่าที่นี่หินเพียบ วันนี้ผมเลยจะมาตามล่าหิน การทุบหินนี่เป็นอะไรที่ เปลืองพลังงานมากเลยนะเนี่ย ทุบแป๊บเดียวแรงจะหมดอีกแล้ว เออ เติมอีก ครบแล้วเหรอ ยัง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  เห็นมันหยุดทุบก็เลยนึกว่ามันครบแล้ว โอ้ย ทำไมมันจุกอย่างนี้เนี่ย เรียบร้อย เตรียมพร้อมสำหรับการอัปเกรดบ้าน รับ quest รายวันก่อนฮะ เมื่อวานเหมือน ไม่ได้เข้ามาดูแล้วมัน มีหลายอย่างที่เราไม่ได้กดรับเลย อย่างเช่นตัวนี้ เสียงไก่ มีใครได้ยินเสียงไก่ไหม เรามาอัปเกรดบ้านนะฮะ เอ่อ ติดต่อ quest หลัก อัปเกรดบ้าน เสร็จแล้ว โอ้ย ข้าทำเสียเรื่อง ข้ารับปากฟ็อกซี่ไว้ว่าจะส่งเชอร์รี่กับบลูเบอร์รี่ไปให้ เรื่องนี้ต้องรบกวนคุณแล้วล่ะ ฉันทำงานจนไฟลนตูดจนร้อนไปหมดแล้ว เติมคำเองด้วยเป็นไงล่ะ ไม่มีแต่เติมให้ ขาดบลูเบอร์รี่อีก โอ้เยอะจังเลยเนี่ย เก็บให้หมดเลย ไม่มีดอกไม้อ่ะ อยากได้ดอกไม้อ่ะ ไปดีกว่า ไปให้ ฟ็อกซี่นะฮะ เฮ้ย ใครใครใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ใครเนี่ย อ้าว ลูลูโลเปส เจ้าบ้า มาทำอะไรตรงนี้ ทำอะไรผิดเนี่ย ไม่ได้นะ ลืมไปแล้วเนี่ยว่าให้ไปแล้ว บ่ายสองแล้ว อันนี้คือร้านของ ฟ็อกซี่ อ๋อ คนนี้ คนนี้ เดี๋ยวนะ เธอคือใคร โอ้ย เฟย์ ให้คุณ โอ้ย ชอบด้วย เฟย์ชอบ ชอบบลูเบอร์รี่ แต่เรามาหาคนนี้นะฮะ ฟ็อกซี่ ให้บลูเบอร์รี่กับเชอร์รี่ เกิดอะไรขึ้นนะ สร้อยที่ฉันชอบมากที่สุดไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว เสียใจมาก เห็นกี่โมง ก่อนหน้านี้ฉันยังใส่มันตอนเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำ แต่พอกลับมาก็ไม่เจอแล้ว ไม่เจอแล้วเราต้องไปหาให้ฟ็อกซี่อ่ะเนี่ย อะไรวะ นี่ไง ใช่ไหมนั่นไง เจอแล้ว เรียบร้อยเลย quest นี่ง่ายเลย เครื่องประดับที่หายไปเอามาคืนให้แล้ว ยังไม่ได้อ่านเลยกดข้ามไปแล้ว ซื้อ เอาอุตส่าห์เก็บสร้อยหาสร้อยมาคืนให้ นี่เราต้องซื้อเหรอเนี่ย ซื้อพริกกับซื้อถั่วเขียว พริกกับถั่วเขียว พริก เก้าเก้า เอามาทำไมเยอะแยะ สักยี่สิบ ยี่สิบก็พอ ถั่วเขียวอีกสัก ยี่สิบเหมือนกัน เอาเกินอีก ผงแฟรี่พวกนี้ อ๋อ เราเคยใช้แล้วนะฮะ ผงแฟรี่ พืชเติบโตเร็วมาก เดี๋ยวเรากลับไปปลูก เอ่อ พริกกับถั่วเขียว เมื่อวานกลับบ้านมาวันแรกได้เงิน สี่พันสี่ เราก็จะมาขุดบริเวณรอบๆเจ้าตัว เฮ้ย จอบมาจอบอยู่นี่ เราต้องถางหญ้าก่อน แล้วก็มาจับจอบใหม่ พอไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลอง sample ดูก่อนฮะ ลองหว่านดูก่อน ปั๊บ หนึ่ง สอง สาม หก เราจะปลูกให้หมดเลยนะ เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เยอะไป กระเป๋าพื้นที่ไม่พอ อัปเกรดได้ แต่เราไม่ ไม่ ไม่อัปเกรด เดี๋ยวขอขุด ขุดก่อน ขยายพื้นที่เพาะปลูกของเรานะฮะ อันนี้ เราต้องทำลาย ทำลายซากนี้ได้ ได้ไหมเนี่ย โอ้โห เคลียร์พื้นที่อีกแล้ว อุ๊ย ได้ของเยอะจังอะ กระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็ม ก็ขุดก่อนดีกว่า ค่อยไปทิ้งของทีเดียว ไม่ใช่ ตรงนี้สิ ลามไปตรงนู้นได้ไงเนี่ย ไปตรงนู้นเฉยเลย เอาของมาเก็บแล้ว เก็บอีก อันนี้อะไรวะเนี่ย เอ้า ไม่ใช่ หินนี่ ไม่น่าจะได้ใช้แล้วมั้ง เก็บก่อน กับพวกไม้ มีออเดอร์อะไรไหมที่เราส่งได้ หัวหอม โอ้ ไม่มีเลยอะ มีแต่ของที่เราไม่มีอะ ต่อมาก็มารดน้ำต้นไม้นะฮะ ไอตัวสปริงเกอร์นี่เหมือนมันจะทำงานแค่เฉพาะตอนเช้านะ ตอนที่เราตื่นมา ใช่ไหม หรือเราไม่รู้วิธีกดใช้ จริงๆด้วย เติมน้ำอีก น้ำหมด ทำอะไรต่อทีนี้ เคลียร์พื้นที่อีกก่อนมั้งเนี่ย ที่บ้านเรา โอ้หรือเราจะใช้ผงแฟรี่ เพื่อทำให้พืชเราเติบโตเร็วขึ้น ภารกิจเราจะได้จบเร็วขึ้น ปั๊บ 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 นี่ไง เรียบร้อยเลย เก็บ เฮ้ย เก็บได้เรื่อยๆเหรอเนี่ย ปลูกไว้แล้วเก็บได้เรื่อยๆเหรอ หกโมงเย็น หกโมงยี่สิบ ในเมืองก็เริ่มจะมืดๆแล้วเฮ้ย คุณยาย คุณยาย คุณยายคนนี้เรายังไม่ได้คุย เดี๋ยวก่อนนะ ให้ ให้คุณยาย โอเค แล้วก็ให้ไอ้หนูนี่ด้วย หน้า หน้าไม่รับแขกเลย ให้คนนี้ด้วย ใครเนี่ย คุณเมย์ เหมือนเธอจะไม่ค่อยชอบนะ พีชเกรย์ ให้ได้ไหม อันนี้ใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผลไม้เราหมดหรือยัง เกล็น โอเค ให้ ให้น้องๆหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาทำภารกิจหลักของเราเรียบร้อย อันนี้อะไรอ่ะ สร้างบ่อน้ำ โอ้ ตัดไม้อีกแล้ว แต่วันนี้มันค่ำแล้วเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วดีกว่า มืดแล้ว จบวันที่สองไปได้ด้วยดี พรุ่งนี้อัปเกรดบ่อน้ำ ภูมิใจกับโคมไฟตัวเองมากเลยนะเนี่ย สวยอะ ดูดิ โอ้โห ตรงนี้มีอะไรเนี่ย หิ่งห้อย โอ้ย หิ่งห้อย หิ่งห้อย แล้วกดบันทึกก่อน อย่าลืม กดรับเควสรายวัน ปั๊บ อันนี้อะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เราจะซื้อของตกแต่งได้ อันนี้เป็น ชั้นวางเครื่องปั้น อันนี้เป็น โต๊ะหนังสือไม้ ผมจำได้ว่าผมอัปเกรดบ้านไปแล้วนะ ทำไมบ้านผมยังอยู่ สภาพเดิมอยู่เลย เราลืมรดน้ำต้นไม้ฝั่งนี้หรือเปล่าวะเนี่ย ใช่แน่ๆเลย เอารดไปแล้วเหรอ ลืมไปเลย อยากซื้อโคมไฟมาติด ตรงนี้อีกอะ ทุกคนคิดว่าจะสวยไหม เฮ้ย เสียงจักจั่น โอเคฮะ ไว้เจอกันใหม่ วันที่สาม วันนี้จบลงด้วยดี นอนก่อน อันนี้นะฮะ เวลาเราเข้านอนแล้วมันก็จะ รายงานผลสัมฤทธิ์ที่เราทำไป ของวันนี้ ก็ประมาณนี้